ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์ 2567 ราศีมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ทางด้านการงาน ในช่วงนี้ งานของคุณซ้อนกันเยอะไปหมดทำให้ไม่มีงานไหนเสร็จตามเวลาสักที เป็นช่วงที่คุณจะกังวลใจในเรื่องของงานมากๆ และจะมีคนคอยตามงานของคุณเยอะ นอกจากนี้อาจมีงานที่ต้องทำให้เดินทางไกลเข้ามา ซึ่งเป็นงานที่เหนื่อยและค่อนข้างยาก ทางด้านการเงิน คุณมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสวนทางกับรายรับ ต้องระวังว่าจะมีหนี้สินเพิ่ม ระวังการใช้จ่ายเรื่องของบัตรเครดิต ช่วงนี้คุณต้องทำใจปลดหนี้ในบางส่วนไปก่อน จะทำให้สถานการณ์การเงินของคุณดีขึ้น ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้อาจมีคนที่คุยหลายคนในเวลาเดียวกันเข้ามา ซึ่งเขาอาจไม่ได้อยากจริงจังกับคุณมากนัก แค่เป็นการคุยคลายเหงาไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้อาจต้องระวังเรื่องของการพูดจา หรือการใช้คำพูดบางอย่าง ที่จะทำให้คนรักรู้สึกเสียใจ หรือบางทีก็รุนแรงจนเกินไป ทางด้านสุขภาพยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง